อยากนำรถเข้าเคลมประกันภัย มีขั้นตอนยังไง ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ แป้งทิชยาพรทัดเทียม ผู้ควบคุมงานซ่อมตัวถังและสี บริษัท HONDA อุบลพันทองสำนักงานใหญ่ เมื่อรถของเราเกิดอุบัติเหตุ หรือได้รับความเสียหายจากการใช้งาน สิ่งแรกที่เราต้องนึกถึงคือการแจ้งเคลมประกันภัยที่เราได้ทำไว้ วันนี้แป้งจะมาเล่าถึงขั้นตอนการนำรถเข้าซ่อมที่ศูนย์บริการทำยังไงบ้างนะ กรณีที่ 1 เมื่อลูกค้าได้รับใบเคลมมาแล้ว ลูกค้าสามารถนำใบเคลมและรถของลูกค้าเข้ามาแจ้งเคลมที่ศูนย์บริการ จะมีเจ้าหน้าที่ของเรารับงาน และส่งงานต่อให้กับบริษัทประกันภัยโดยตรง กรณีที่ 2 เมื่อรถลูกค้าเกิดอุบัติเหตุ ลูกค้าสามารถโทรแจ้งเบอร์สายด่วนของบริษัทประกันภัย บริษัทประกันภัยจะส่งเจ้าหน้าที่เคลมมาออกใบเคลมให้กับลูกค้าในที่เกิดเหตุทันที กรณีที่ 3 นำรถเข้ามาแจ้งเคลมที่ศูนย์บริการให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการให้ ลูกค้าสามารถนำรถเข้ามาแจ้งเคลมที่ศูนย์บริการ จะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อบริษัทประกันภัย เพื่อมาออกใบเคลมให้กับลูกค้าที่ศูนย์บริการ สิ่งสำคัญที่ห้ามลืมนะคะ 1. กรมธรรม์ประกันภัย 2. ใบขับขี่ของผู้ขับขี่ 3. บัตรประชาชนของเจ้าของรถ 4. สำเนาทะเบียนรถ เพื่อนำมาประกอบเป็นหลักฐานในการแจ้งเคลมประกันภัย และบริษัทของเรามีบริษัทประกันภัยไว้รองรับลูกค้ามากกว่า 20 ประกันภัยโดยไม่ต้องสำรองจ่าย และสำหรับลูกค้าเงินสด บริษัทของเรายังมีส่วนลดค่าแรงและค่าอะไหล่ให้สูงถึง 10% อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง HONDA MASUK เพื่อไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆของรถยนต์ Honda วันนี้แป้งขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณค่ะ